เป็นจังไดคือมาสวยเด้อเนาะมาหลากันหมู่แท้เนาะ
อ่าไปหลายทางครับมื้อนี้
โอ้ไปหลายทางเด้
ครับมาฮอดอ้าวบ่ฮู้ว่าบุญพระรวยเพิ่นมาแต่เช้ามื้อนี้ครับ มาบ่ได้นัดหมายกันดิผมก็บึ้งมาโลด
อืม
ก็พอดีมาพ้อเพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่นพากันกลับแล้วบ่จากกลับ
สิกลับแล้วตัวเห็นวางซั่นล่ะเพิ่นสิกลับแล้ว
ครับ
เพิ่นมาตามนี่ล่ะเพิ่นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงบ่ว่าซั่นน่ะ
ครับผม
เพิ่นว่าซั่นล่ะไปแล้วว่ามันก็มีหน่อยนึงว่าซั่นนี่มันแปลกๆอยู่ลี่ว่าซั่นนี่มันว่าแปลกๆอยู่เลขเก้ากับเลขหกมันก็ตีขึ้นตีลงแท้ว่าซั่นน่ะ
อืม ครับ อืม โอ้
ไปได้ว่าจังซี่
บ่ครับ เอาเดี๋ยว เดี๋ยวรายละเอียดจังค่อยไอ้นี่เนาะครับอาจารย์เนาะเพราะว่า
เนาะ จังจังเว้าเนาะ
ผมเพิ่งมาครั้งแรกเลยครับงวดนี้
อืมจังว่าอยู่นั่นเนาะ
หาเวลามากะ โอ้สวัสดีได้มือได้เว้น <laughs> ตั้งอย่างเว้นเว้น มาเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ครับผม
อืมจ้ะจ้ะจ้ะ
ครับ เอฟ ซี เพิ่นฝากอ่ามาซอยมุ่งหลังคานี่ล่ะครับ ครับผมกับหลายท่านล่ะครับ เพิ่นฝากมาทำบุญเฮ็ดหลังคาซอยอาจารย์แน่ว่าซั่นครับอาจารย์
อืม สาธุสาธุ
อ่าอนุโมทนาสาธุนำเด้อครับ ผมอ่าหกพันกว่าบาทครับผมพระอาจารย์ครับอ่ามอบถวายพระอาจารย์ไว้เนาะครับเนาะอนุโมทนาสาธุนำ
สาธุสาธุสาธุ
เอฟซีทุกท่าน
อนุโมทนาบุญน้ำเพิ่นเนาะ
ครับผม
ทุกคนทุกคนแต่ว่าหลังคาเฮาก็สิมุ่งแล้วล่ะ
ครับ
สร้างก็บอกว่าไปเอิ้นหยังก็เอิ้นพวกกันเขามาวัดนะ
ครับ
ร้านเขามาวัด
อืม
บัดนี้ก็เลยว่าโจเพิ่นไว้เงินมันบ่พอ
โจไว้โจไว้ก่อน
ปัจจัย โจไว้ก่อนปัจจัยบ่พอ
โอ้
บ่อยากเว้าแฮงก็เลยว่าโจสร้างไว้ก่อน
วัดไว้ก่อนอย่าเฝ้าเด้ออย่าเฝ้าเด้อตี
นี่อย่าฟ้าวบอกว่าค่อยๆเฮ็ดไปซะก่อนว่าซั่น
ครับ ครับอ๋อ
มันบ่พอแต่ว่าก็มีผู้ร่วมบุญมาอยู่
ครับ
คุณแม่อยู่กรุงเทพพุ่นล่ะเพิ่นก็ซอยมาอยู่หลายๆคนคุณแม่ไอ้ชื่อเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดนำอยู่ตลอดอยู่ดอกคุณแม่นี่ก็
ครับผม คุณแม่จินตนา
จินตนาเคยได้ยินบ่
เคยครับผม
บ่
กะก้อนนั้นเพิ่นก็เคยมาแล้วเทื่อนึงบ่แม่นบ่ครับก้อนนั้นเพิ่นเคยมามา
เคยมา แม่
เฮ็ดผมสร้างนำแล้ว แต่ว่าพระอาจารย์ครับมานี่มีอ่า เอฟ ซี เพิ่นฝากมาเปิดดวงนำดิครับ
อ๋อ
ครับผมอันนี้ผมแต่งขันเดียวให้เพิ่นครับผม
อืมอันนี้คุณ
คุณวัฒนีครับผมเป็นเปิดดวงให้ฝากอาจารย์เปิดดวงให้น้ำแนเดอร์แอดว่าซั่น
วัฒ วัฒนีเนาะ อืม
แล้วก็ที่อ่าหลายท่านอยู่ครับ ฟังทั้งนี้
ฟังอย่างนี้ก็แม่นเนาะ
ครับแมนครับผมก็เขียน
ที่เขาเจ้าร่วมบุญมานำเนาะ
ครับเพิ่นนำบุญมาน้ำแล้วก็ผมก็เขียนอ่าวันเดือนปีเกิดเพิ่นลงไว้น้ำแล้วครับ ฝากพระอาจารย์อ่าทำพิธีเปิดดวงน้ำพอดีเลยครับ นี่นี่คุณแม่เพิ่นมาจากทางไหนผู้นี่เพิ่นกำลังแต่งขันกันอยู่พอดีล่ะสิได้
อืม
พร้อมกันโลด
มาแต่ไสน้อเขาน้อย
ครับ
โอ้จ้าจ้าจ้า
อ้าว
นี่ล่ะเนาะเดี๋ยวก็สิเฮ็ดพร้อมเพิ่นนี่ล่ะ
ครับผม ครับผม
อ่าเฮ็ดให้พร้อมเพิ่นเนาะพร้อมกันนั่นล่ะ สาธุเด้ออ้าว
ครับ
แต่เพิ่นพอเฮ็ดเพิ่นมาเฮ็ดมาสร้างซอยเฮาเนาะ
ครับผม
ซื้อ สังกะสีซอยเฮาซื้อหยังก็อลูซิง
รูซิ่ง
เออลูซิงแต่ว่าคันใส่ตัวนี้มันทนกว่าหลังกะสีเด้
ครับ
มันจะหนาดีกว่า
แผ่นเมทัลชีต
แม่นอันเดียวกันนี่ละ
อันเดียวกันมั้ยครับอ๋อ
อันเดียวกัน เขาก็เปลี่ยนชื่อเรื่อยๆเนาะเปลี่ยนชื่อเขาก็มันก็เว้ายากเนาะ
เปลี่ยนสีเลย
มันก็ออกไปทางนั้น พูดแล้วเว้ายากอยู่แล้วลิ้น
ครับ
อักขระก็จังไดบุ เฮาบ่สิ้นเนาะเฮาเป็นคนไทยเนาะ
ครับ
อลูซิ่งมาซิ
เอาก็เอินตะสังกะสีหล่นแล้วครับ
โอ้ยง่ายๆเท่านั้นแหละนะ เมชั่นชีตว่าซั่นนี่
เอา เอาอาจารย์ครับบานี้เป็นยังไงแน่นอนแนวทางบานี้ครับ
เอาเลยวะ
เอาเลยล่ะครับ
บอกบอกเลยบอก
บอกโลดครับ
อันแล้วบอกนี่แล้วเน้นๆเด้เด้
ใช่แล้วครับ
อันยกให้เบิ่นเบิ่งแน่นน่ะหั่นล่ะมีฮอนี่ล่ะเลขนั่ง
อื ม
เว้าหลายฮอนั่นล่ะ
มาครับ
จ้ะ
เอาเอาเดี๋ยวบาทนี้ คือหอยอีกแล้วครับผมพระอาจารย์
เมื่อจะเขาเจ้ามักหอยนะ
มา
หอยให้อยู่ตลอดดิ
เอ๊ะเป็นจังไดเนาะคือหอยคือแขวนมาจังสี่เนาะ
หอยจังซี่เฮาก็เฮ็ดจังซี่เอาซะ
ครับ
ศูนย์เก้าแปดหรือศูนย์เก้าสี่จังซี่นะ
อ๋อ
ประมาณนี้เพราะว่าตัวนี้มันแล่นขึ้นแล่นลงจังซี่นะเลขแปดกับเลขสี่เนี่ย
อ๋อระหว่างแปดกับสี่นี่คือสลับกันขึ้นสลับกันลง
แม่น แม่น มันนี่สลับแล้วบ่หายหรือว่าเนี่ยแกล้งคือกันหรือว่าน่ะ อยู่คิงนิ่งทั้งที่นี่เอาสิซื้อจังได๋เลขสี่ตัวนี่นะ
<laughs>
เขาคือออกสามตัวนึงเจ้าเบลหรือมันสิมาจังซี่บ่สี่ศูนย์เก้าแปด
มาแน่ที่ครับอาจารย์ อาจจะเป็นสี่ศูนย์เก้าแปดก็ได้ที่ครับ
รู้ยัง ยังว่า
ตั้งแต่ไล่ตั้งแต่หลักพันมาเลย
จังว่าอยู่หั่นเนาะ อยู่คิงนิ่งสิล่ะ
สลับกันไปสลับกันมาบัดนี้ชัดขึ้นมาทั้งสองตัวเลยระหว่างแปดกับสี่นี่ก็ได้
อยู่คิงนิ่งเลย
อื
นี่แหละอันอันสองตัวก็ห้อยไว้จังซี่ล่ะ
มแปลกเนาะ ครับ เอาบัดนี้อันทั้งใต้นี่เลยครับผมอาจารย์ครับ
ว่าข้างใต้นี่ก็ว่าง เพิ่นก็ขึ้นมานำกันล่ะก็แปดสองจังซี่ล่ะ
อืมเป็นเลขล่างบ่ครับอันนี้คือจังได
โอ้ชัดนี่นี่ตัวนี้ชัดเจนนี่นี่
แปดสองนี่ชัดเลย
โอ้
แดงจึงครึ่งบ่ครับอาจารย์
โอ้บ่อยากเว้าแห้งนะ
<laughs>
คักๆกันแปดสองนี่ก็ว่ามัน คักอยู่
ขันแดงจึงครึ่งนี่ผมพ่ออยาก
ก็เขียวน้ำอยู่อ่ะ
โยนแล้วนี่ครับ <laughs>
สิโยนน้ำอยู่แต่ว่าโยนน้ำก็ดีเด้ แต่ว่า
มากมากครับแดงจึงครึ่ง
แต่ว่าซ่าเอ่อ เลขจังซี่เนาะเลขสองตัวนี่
ครับ
ลางเทื่อก็มาตรงอยู่ลางเทื่อก็มาขึ้นหน่อยนึง
อื
จากคำว่าหรือว่าที่เป็นแปดสามจังซี่ก็ได้
ม
จังซี่นะแปดสองแปดสามจังซี่
บางเทื่อก็มาตรงอยู่
แม่น
บางเทื่อก็อาจจะ
สิขึ้นแต้ม
ขึ้นแต้มหนึ่ง
เท่านั้นล่ะ
อื
นี่ล่ะคันมีเงินทุนหลายเฮาก็ซื้อขึ้นแต้มนึงก็บ่เป็นหยัง
ม ครับ โอ้ยมันก็จับได้อยู่ครับอาจารย์ลอตเตอรี่แปดสองกับแปดสามมันอยู่ใกล้ๆกันนึงดิคันดึงแปดสองปุ๊บอยากดึงโหลดแปดสามน้ำโหลดดิครับ
ก็จังว่านั่นล่ะ
ดีพอดีดึงฮอดแปดหนึ่งแปดศูนย์ไปพุ่นแล้ว <laughs>
<laughs>
ใบลอตเตอรี่เพิ่นเอาเลี้ยงกันไว้งามๆดีครับอาจารย์
แม่น
หาลังเทื่อฮอดบ่ได้ดึงติดกันมานำโลด
เลี้ยง อืม นั่นละเฮาก็ได้ซ้ำมันละ
ครับ
ฝากไปไทยเพิ่นเห็นนำนี่เด้อ
อ๋อศาลาบ่ครับความคืบหน้าบ่ครับ
แม่นศาลาความคืบหน้า
อาจารย์ มีแต่เลขนั่งริมโขงบ่ครับเลขฝันบ่ทันมีบ่
เลขฝันมาเอาอยู่บ่เลขฝัน
ครับ เอาดิครับอาจารย์ครับเลขฝันนี่
เอาพร้อมแปดอรหันต์ซะไปยัง
บ่
เนาะอีกจักกัน
อืม
จักมื้อละพร้อมมื้อใด ต้องถามโยมพีก่อนโยมพีพร้อมมื้อใดนะ
พร้อมมื้อนี้ลดแล้วครับ <laughs>
ไว้
อ่าอีกจักสามมื้อก็ได้ครับ
สามมื้อสี่มื้อก็ได้เด้อเนาะ
ครับผมมื้อนี้เดี๋ยวได้มื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ่อยี่สิบเท่าไหร่แล้วครับอาจารย์ยี่สิบสามเนาะ
พอได้ ยี่สิบสามบ่
ยี่สิบสามถ้าบวกสามเป็นยี่สิบหกครับผม
แม่นแม่นยี่สิบหก
สักสักประมาณยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนะครับเนาะ
ยี่สิบหกจะมาเอาเนาะ
ครับผม
เออยี่สิบสาม
ครับ
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดจะมาเอาก็ได้
ครับ
พอดีสิเทศแปดอรหันต์ในน้ำ
ครับผม
เขาเจ้าบ่ถือน้ำมาบ่ มันลงสาบ่มันเต็ม
อัน มันซื้อบ่ได้ครับ
อืม
ปัญหาใหญ่เลย
นี่เห็นว่าตัวนี้ก็เริ่มเต็มเลยนะ นะ ตรงทึ่ง
ศูนย์เก้าแปดบ่ครับ
แม่ อ้นแล้วเนี่ย
งวดที่ผ่านมาครับอาจารย์ ศูนย์เก้าสามนี่ สามตัวนี่ติดสามตัว
ซื้อบ่ได้อะ
หก กลับไปกลับมากลับมากลับไปซื้อบ่ได้เลยครับ
อืม
อันนี้คือปัญหาหลัก <laughs> เพราะว่าพระอาจารย์พระอาจารย์วงแดงจึงครึ่งเลยดิงวดที่ผ่านมานะ
บ่ วง
วงตรงได้แปดอรหันต์ดิครับ
วงให้อยู่บ่
อุ้ยกับวงแล้วเนาะใช่
วิ่งตัวใดก็วิ่งบอกวิ่งอยู่นะ
เดี๋ยวเด้อ วักแดงเลยดิครับ
ได้วงให้อยู่หวะ
วงวงแดงๆเลยครับ
โอ้มีหลายหัวเนาะ
<laughs> ไม่หลายเหลี่ยม
มีหลายเล่มเลยสมมติเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ผม อ่าดีอันนี้เก้าก่อน นี่ดิครับ นี่
อืม คันจับขึ้นมาใส่นี่ก็สิพอดีอยู่เดะเนาะ เอาเต็งไว้ให้เพิ่นอืม
<laughs> นี่คืองวดวันที่สิบหกครับ
อืม อืม
นี่ นี่เด็กพระอาจารย์วง ศูนย์ห้ากับศูนย์สามครับ
อืมอันนี้ หอยนี่งวดนี้ก็หอยซี่งวดก่อนก็หอยซี่
โอ้แมนอีหลีตัวละครับ
อืม เป็นหยังก็หอยแต่ซี่
สี่สิเป็นตัวแปรว่าจากครับ
คันหอยสามคือ ปังเอาเลยเนาะ
ครับ อันนี้สิบหกพฤษภาหกหกครับ วงศูนย์สามเม็ดเดียวเลยพระอาจารย์บอกว่า ผมถามพระอาจารย์แปดอรหันต์มั่นใจตัวไหนพระอาจารย์บอกศูนย์สาม
อืม
ตัวเดียวเลยบอกครับพระอาจารย์พระอาจารย์บอกแม่น
อืม อันนี้มันไปออกยังนะ
มันออกเก้าศูนย์สามเหรอครับ
โอ้เข้าศูนย์สามโอ้
นี่ดิ ถือสามตัวผมตัวครับนี่ถ้าเอามาใส่กันแอนครับ
แม่นบ่ ใช่กันพอดีลงโตนั่นเนาะ
<laughs> เอาจังใดกะแปดอรหันต์เวลามากอะ ติดติดคือกันที่ครับบ่ได้เข้าหวดเดียวเข้าสองงวดสามงวดติดคือกันแปดอรหันต์เพราะฉะนั้นล่อชุดแปดอรหันต์อีกสามมื้อ
มากกับติดคือกัน นี่อีกสามหมื่น
ว่าสิมาตัวใด พระอาจารย์ก็สิวงตัวเดียวให้อีกคือเก่าหั่นล่ะแปดอรหันต์ก็ได้ผมคิดว่า
วงจากสองซะเนาะ กันมันสุยนะ
<laughs> มี มีต่อรองน้ำ
<laughs> เออขออีกขออีกจากวงซะไป วงกันเดียวมันสิเด็ดพ้นนะ อืม
โอ้มันมันมันสีตรงกับโพดบ่ครับ
ตรงคัก
ให้เพิ่นได้รุ่นจักหน่อยสิบ่ใส่อันนั้นเพิ่นแน่
จ้ะ
<laughs> แดงยังครึ่งเลยวง เอา
แต่ว่าขอเลขใหญ่ไปออกเลขยังก็ธกสบอกกันว่า ศูนย์ห้าเนาะ
ศูนย์ห้าไปออกอ่าออมสินครับ
ออมสินบ่ อืม เก้าแปดก็ออมสินบ่
ครับ อ่ามันออกอ่า สามศูนย์ห้าครับผมออมสินนะ
อืม
ธกสนี่ออกว่ามันสามแปดหกหรือสามหกแปดนี่แหละครับ เอานี่กะเอ้าคืออยากลบเนาะบาทนี้ว่างสมุดใจ
ธรรมดาเขียนมาเขียน
ครับจังไหนกะล่องไว้พิ
เขียนให้ไหมนะ
ล่องไว้พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนครับผม เอาพระอาจารย์ครับบาทนี้เดี๋ยว ผมสิไปไทยความคืบหน้าของศาลาให้ เอ ซี เพิ่นเบิ่งเนาะ
ไทยเป็นเบิ่งน้ำนี่เด้อ
ครับ ครับผมจังไดก็ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับผม
สาธุสาธุสาธุ